ตอนนี้พวกผมอยู่กันที่คณะอะไรเอ่ย
คณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
คณะนี้นี่เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
มีเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ มีทั้งหมด สี่ สาขาด้วยกันครับ สาขาแรกคือสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ และสาขาที่ สอง คือสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ครับ
สาขาที่สามนะคะก็เป็นคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะและสาขาสุดท้ายก็จะเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า
อืม อ่า
ไอ ซีที
แน่นอนฮะเรามาคณะนี้ก็ต้องมีเกมให้เราเล่นไม่ทราบว่าเกมของคณะนี้มีกี่เกมฮะ
มีเกมพาหนูกลับบ้านทีครับ
อืม
แล้วก็เกมชนหนูทีค่ะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อชนหนูพาหนูแล้วชนหนูด้วยพาหนูกลับบ้านฮะมา
อ่าเกมเป็นยังไงบ้างไปดูกัน
ชนหนูพาหนูแล้วชนหนูด้วย
ทีมจาก VRZO ครับเริ่มแข่งก่อนง่ายๆนะครับก็คือพาอีหนูเนี่ยไปถึงคุณบอยได้ก็ชนะนะฮะแล้วก็ห้ามชนกลวยแค่แหละโอเคไปหนึ่งสองครับนี่ไปไม่พูดไม่กล่าว
มีเวลาเท่าไหร่ครับ
มีเวลาจับใครทำเวลาได้น้อยกว่ากัน
กูยังไม่ไปไหนเลยวะ
แต่ผมดูท่าทางแล้วแค่ให้ปื้มพาอีหนูไปให้ถึงเส้นชัยก็เต็มกลืนแล้วครับ
ไม่ได้ชนนะ
คุณคุณคุณไปวนก่อนนู่นหนึ่งรอบ
ฮะ กูไม่สนแล้วกูออกเวแล้วนี่กูวิ่งลู่แดงนี่เรื่องขี้โกงเนี่ยขอให้บอกว่าเราไอ้เสือไปไปนู่นสิไม่ใช่ไปนู่นไปตรงนู้น
มันมึนแล้วบอกเอ้ยไปทางไหนวะเอาละครับไปหาแม่นาคแล้วครับตอนนี้อีหนูอีหนูอีหนูสับสนอะไรขวางเข้าไปใต้กระโปรงดีกว่าเอ้ยไปถอยออกไปถอยออกมีหัวมีหัวกลับกลับหาพ่อดีกว่ากลับหาพ่อดีกว่า
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยแล้วมันกลับมาทางเดิมวะ ไม่ใช่นั่นไงป้าเจอป้าบอยแล้วป้าบอย
ป้ายผู้ชายคนนั้นที่เป็นป้ายคณะนะครับปืมตั้งชื่อให้เรียบร้อย
ว่าชื่อคุณบอย
โดยที่ไม่รู้ว่าเขาคือใครนะครับ
แต่ดูจากหน้าผมว่าเขาน่าจะชื่อว่าบอยฮะผมก็เลยเรียกเขาว่าคุณบอยนะฮะเอ้ย
เรียบร้อย อ่ะหันลีของขวางหันลีของขวางไปไหนไปไหนย้ายกลวยก็ได้นั่นไงเอ้า
คุณบอยคุณบอยอาถึงยังไม่ชน
ถึงแล้วครับแหมเรียบร้อยครับคุณทำเวลาไปทั้งหมดดีมากเลยครับน้องเขาจับเวลาให้
กูจะให้ โอ้โหยิ่งกว่าความเร็วจักรวาลนี่
อ่ะ เมื่อกี้ได้อะไรครับ
สองนาทีสามสิบวิครับ
ไปไกลมาเนี่ย มาละมีใครแดกมาละเจอคนบ้าคนบ้าแล้วคุยกับหุ่นยนต์บ้าแล้วแม่งไม่เต็มบาแล้วอย่าอย่าอย่าเอาใส่หัวมันนั่นแหละวิ่งอยู่
มาตาน้องนักศึกษา
อ่ะ เชิญครับ
โอเคครับ
อ่ะมาเขาบอกเอาใหม่เลยค่ะ
อืมไม่ผมเริ่มแล้วผมว่ากรรมการเริ่มแล้วนะ
อ่าเริ่มแล้ววะ
เอ้ยเอ้ย
เอามีคนตาบอดครับมีคนตาบอดอ่ะมาอ่ะไปไหนดีไปไหนดี
แน่เห็นไหมแล้วก็เจอปัญหาหนูงง
นี่เขาบอกครับชนกลวยนี่ชนกลวยเต็มๆเลยนี่
ถอยไปถอยมาชนอีกแล้วนะนะกวาดหมดสามอันแล้วเนี่ยช่วยไปด้วยเอา
ยุติธรรมเลยค่ะ
อะไรอะคำว่ายุติธรรมคืออะไรครับพวกผมไม่รู้จักกันตั้งแต่เกิดแล้วเอางง งงชีวิตเอ้าเอาโถเอ้ยเนี่ยเขาบอกห้ามชนกลวยล้มก็ชนกลวยล้มมาเนี่ย
นี่หันหันไม่หันไม่หยามด้วยโอ้โหแทงก็ไม่โดนกูหรอก อีหนูนี่โอ้โห เฉียวไปโอ้โหแทงก็ไม่โดนหรอกนั่นปืนไปแล้วครับปืนไปแล้วปืนออกไปแล้วปืนออกไปแล้วนั่นไงเล่า เรื่องขี้โกงนี่ต้องยกให้ VRZO จริงๆนะฮะ
ไหนคุณทำอะไรได้ต่อคุณไปไหนไม่ได้ต่อแล้วคุณแพ้แล้ว
ไปเอาขึ้นเร็ว
นี่นี่นี่
แล้วเพื่อนเขาก็เดินไปอย่างจำใจนะว่าทำไมกูต้องเดินมาเอาขึ้นนะครับอ้าวกลับมาแล้ว
อ่ะกดเริ่มเวลา
โอ้แขนกูใหญ่เลยชนตัวกูใหญ่เลย
ปื้มไอ้สัตว์ปื้มนี่เนี่ยนี่
เขาไปต่อได้เขาไม่ไปนะเขาเลือกที่จะชนกู
นี่นี่เรื่องที่เลี้ยวชนเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยตบไม่ได้นี่กูเอาอีหนูไปตบ นี่ไงเรา
เห็นไหมล่ะแขนกูขนาด
การถอยมาตั้งหลักแล้วชน
ส่วนตัวสุดๆ
โอ้ยตรงไปแล้วตรงไปแล้วไปหายบอยไอ้บอยนั่นไงไอ้บอยจะถึงไหมจะถึงไหมจะถึงไหม ไอ้บอยถอยได้ไอ้บอยไปไหนไอ้บอยไปไหนไอ้กดไอ้หยุดเวลาไปแล้ว
อ้าวเปล่า
น้องก็กดหยุดเวลาไปที่สองนาทีสิบสองวินาทีแต่เมื่อกี้เพิ่มเราทำได้ ศูนย์จุดศูนย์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  วินาทีเลยนะนี่ผมไม่ได้โกงเรื่องจับเวลาเลยนะครับเฮ้ยจอร์จมานั่งเคลียร์ดิอันนี้กูก็จับเวลาให้น้องเขากดมาหยุดให้แต่เวลาตอนเราจับเนี่ยน้องเขาบอกว่าเราได้สามนาทีกว่า
เมื่อกี้
แล้วเขา
เขาบอกเฉยๆใช่ไหม
ใช่บอกเฉยๆแต่พอกูก้มไปดู ศูนย์จุดศูนย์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 
หลักฐานไม่มี
ไม่มีครับ
อุ้ยลอยลอย
อุ้ยตายแล้วโกงไม่ได้แล้ว
แสดงว่า VRZO สละสิทธิ์เราชนะ
ใช่ เฉยเลยว่ะ
เอาบ้านเขาแหละ
เกมอีหนูใส่แหลกรูลำบากนะครับผมกดง่ายๆเลยฮะเราจะบังคับอีหนูตัวเดิมเนี่ยไปชนไอหุ่นพวกนี้นะฮะชนได้แค่สีชมพูถึงจะได้แต้มคนสีอื่นล้มถือว่าโดนหักแต้มมีบททำโทษด้วยถ้าเกิดว่าเราชนเขาก็ทำโทษเราถ้าเกิดว่าเขาชนเราก็ทำโทษเขาผัดกันไปแล้วก็ผัดกันจัดตั้งตุ๊กตาอันนี้เขาจัดมาให้เราครับไม่เสียเวลาไปเลยครับอิด
พืช
มีเวลาหนึ่งนาทีนะครับ
มีเวลาหนึ่งนาทีด้วยอุ้ย
เอ้ย ฮันแน่เพื่อนผมมาฝีมือแค่ไหน
เอาแต่สีชมพูนะครับสีอื่น
สีอื่น
เนี่ยนี่ไงชมพู
เมื่อกี้หนูเห็นอะไรแบบๆนะ
เฮ้ยจุ๊บ
ฮึบฮึบนี่อ้าวล้มหมดเลย
ส้มตกครับ
นี่สามตัวสามตัว นี่
อีกอีกตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งอ่าโอ้โหโปรอ่ะ
ตัวผิดลบไปแค่สองตัวครับที่เหลือตัวสีชมพูหมด
ครับเรื่องขี้โกงต้องพวกเราครับ
นี่
ลบผิดหมดทั้งหมดในนี้
อันแรกก็คือเต้นท่าเป็ดอันที่สองคือร้องเพลงช้างบวกท่าเต้น
อ่ะอีกเอาเลยลูก
กราบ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 ลูกเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระโดดใจบ่อกระใจของใหญ่ปูปลา
ตัวนึง
สองตัวเลยอ่ะ
เขาบอกว่าให้แก้ผ้าแล้วตีลังกาสามรอบเอาทำเลย ผ้าอะไรของมัน
โอ้โห
อ๋ออันนี้เขาบอกว่าให้ทำหน้าตลกที่สุดในชีวิตอ่ะมาหนึ่งสองสาม
กูว่าปกติมึงตลก
ต่อไปให้พี่พี่ VRZO จัดค่ะ
ไอชมพูให้มันอยู่กันหนาแน่นสูตรแบบ Emperor Penguin มันจะไม่ล้ม
Emperor Penguin
เออเพนกวินมันจะอยู่กันอย่างนี้ตรงขั้วโลกเหนือนี่สูตรไอพวกเพนกวินหน้าโง่มันจะอยู่รอบนอกมันก็จะโดนแดดมันก็จะหนาวตายแหมโอเค
โอเค
เพนกวินเอาไปครับ
อย่าบอกเหรอ แป๊บ
เฮ้ย เปิดประตูอ่ะเฮ้ยไม่
ฝาเข้าไปใน
ชิบหาย
Emperor Penguin แล้ว
ชิบหายแม่งเขาเขาเคลียร์เพนกวินทิ้งว่ะพลาดแล้วว่ะ
นั่นไง
ชิบหายแล้ว
โอ้ยลงไปต่อนั่นไงเรา
เอาโกงครับโกงโอ้โหโอ้โหปรับฟาวครับเลิกเลิกเล่นเลยครับอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่พี่ปื้มก็ยังทำ
ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นผมไม่เห็น
นี่ไม่มีใครเห็นเหมือนกันใช่ไหม
ไม่สนครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกผมมันตัดต่อพวกผมมาตัดให้พวกผมถูกอยู่แล้ว
หมดเวลาเนี่ยหมดเวลาเนี่ย
นั่นอันนี้พวกผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
หมดเวลาแล้ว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 
อะไรวะ
นี่ยืนถือจับเวลาไม่ได้โกงเวลาด้วยนะครับ
เห็นไหม
น่ะ
ชนะแล้ว
ขี้โกงไอ้ไม่
เฮ้ยไม่เป็นไรนี่ล้มสามอ่ะล้มสามอ่ะตั้งไม่ทันเขาทำล้มหมดไงแต่เขาล้มสามเราล้มสองเนี่ยขนาดนี้โกงนะเนี่ย
บททำโทษอ่ะผมให้อันเดียวก็พอวิ่งไปกลับนี่สองร้อยรอบครับ
ขอดู
เห็นไหมไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะทำโทษแม่งสองทีมเลยขี้โกงคู่นะฮะฮะก็เลยจะให้ทำสามอย่างพร้อมๆกันเดี๋ยวเราจะบอกมาทีละอย่างอ่ะอันดับแรกครับให้เริ่มทำอะไรก่อน
เต้นเพลงช้างพร้อมท่าเต้นร้องด้วย
หนึ่งสองสาม
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าอันที่สองครับ
ทำหน้าตลกที่สุดในชีวิต
อันที่สามครับ
ปั่นจิ้งหรีดห้ารอบครับ
ปั่นจิ้งหรีดด้วยครับไหนหูช้างไหนหูช้างหางหางช้างเป็นไงครับหางช้าง หน้าไม่ตลกแล้วเอาหน้าตลกด้วยดิ
ผมว่าปล่อยเพื่อนแล้ว
เหมือนมันซ้อมมาเลย
อ่าก็จบไปกับเกมของคณะนี้นะครับผมโอ้โหโกงกันก็แล้วอะไรกันก็แล้วนะก็ยังแพ้ฮะจนเขารู้สึกหมั่นไส้แล้วจนต้องโกงบ้างนะช่วยฝากถึงน้องๆที่อยากจะมาเรียนคณะนี้หน่อยลองเชิญชวนน้องๆหน่อย
ทางคณะของผมก็มีสี่สาขานะครับผมสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ใครชอบแบบทำรถอย่างเมื่อกี้มีสอนให้ด้วย
หุ่นยนต์รถยนต์แบบเมื่อกี้
ใช่ครับแล้วก็สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ครับนอกจากจะมีหุ่นยนต์อย่างเมื่อกี้แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันที่บังคับรถด้วยบังคับด้วย iPad เหมือนเมื่อกี้เหมือนกัน
อ่าแล้วก็อีกสองสาขาคือสาขาแรกก็คือเป็นสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะนี่เรียนกับ e-book แล้วก็สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ไอ ซี ที เรียนกับพวก Network แล้วก็ M-commerce ค่ะ
ครับผมใครสนใจในคณะนี้ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ